กับคำถามที่ว่าอีกสิบเดือน
อีกสิบเดือนสวถึงจะหมดอำนาจและจัดตั้งรัฐบาลได้หากต้องใช้เวลานานขนาดนั้นประเทศชาติเสียโอกาสแปดพรรคร่วมจะรับผิดชอบยังไง
อืม
คุณวิโรจน์บอกผมก็ต้องตอบว่าหาจำเลยผิดตัวแล้วครับเพราะสสจากแปดพรรคร่วมได้รับเลือกตั้งจากประชาชนยี่สิบหกล้านคนรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้ถึงสามร้อยสิบสองเสียงเป็นไปตามหลักการระบบรัฐสภา ที่ตั้งรัฐบาลไม่ได้ไม่ได้เกิดจากสสเลยครับแต่เป็นเพราะสวมาขวางเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรขัดฉันทามติจากการเลือกตั้งของประชาชนดังนั้นคำถามที่ว่าจะรับผิดชอบต่อความเสียหายของประเทศอย่างไรต้องไปถามสวครับ
รัวต่อเนื่องตกดึกน่าจะเที่ยงคืนนะ
ค่ะ
เจ้าตัวแจกแจงไปข้อๆเลยมันจริงๆมันไม่ต้องถึงสิบเดือนหรอก
ใช่
คุณวิโรจน์เนี่ยเขียนว่าไม่ใช่รอสิบเดือน
ไม่ใช่รอสิบเดือนแต่ต้องตั้งใจพยายามตลอดสิบเดือนแล้วจะจัดตั้งรัฐบาลได้ก่อนสิบเดือนค่ะ
แล้วก็ไล่เรียงรายละเอียดเป็นการชี้แจงแนวทางของทางนี้ก่อนจะประชุมแปดพรรควันนี้เนี่ยน้องไบรท์
บอกตอนนี้มีข้อเสนอให้รออีกสิบเดือนเพื่อให้สวหมดอำนาจในการเลือกนายกถึงเวลานั้นการเลือกนายกและการจัดตั้งรัฐบาลก็จะกลับมาสู่สภาผู้แทนราษฎรตามครรลองที่ควรจะเป็นของระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาณปลายทางอีกสิบเดือนข้างหน้าเราก็จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่ต้องมีสวอยู่ในสมการเลยแปดพรรคร่วมสามารถจัดตั้งรัฐบาลแห่งความหวังของประชาชนได้อย่างแน่นอนโดยไม่ต้องมีสวมาขัดขวางเจตจำนงของประชาชนอีกต่อไป
และ
คุณวิโรจน์บอกถ้าอีกสิบเดือนแล้วยังต้องลุ้นก็ว่าไปอย่างแต่นี่ถ้าครบสิบเดือนมันได้แน่ๆไม่เห็นต้องกังวลอะไร
คือสิบเดือนรอได้แน่ๆ
อ่าผมไม่ได้เห็นด้วยกับการรอสิบเดือนนะครับแต่สิ่งที่แปดพรรคร่วมควรทำก็คือการมีความมุ่งมั่นร่วมกันอย่างไม่หวั่นไหวและพยายามจัดตั้งรัฐบาลไปเรื่อยๆไปตลอดสิบเดือน
แล้วยังไง
บอกกับตัวเองถ้ามันต้องสิบเดือนก็สิบเดือนเอาสิเป็นไงเป็นกัน
แล้วยังไงต่อ
เวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆพวกเรามีแต่จะเดินเข้าใกล้เส้นชัยไปเรื่อยๆพวกเขามีแต่จะนับถอยหลังถึงวันต้องสูญสิ้นอำนาจ
ในขณะที่ แล้ว
นับวันเรามีแต่จะมีอำนาจการต่อรองที่เพิ่มขึ้นยิ่งนับถอยหลังคนที่รู้สึกกดดันคือฝ่ายที่ขวางการจัดตั้งรัฐบาลเพราะเวลาที่จะขวางได้มันเหลือน้อยลงเรื่อยๆ
ยังอธิบายต่ออีกเหรอ
ความมุ่งมั่นของแปดพรรคร่วมที่มาพร้อมกับแรงหนุนของประชาชนสุดท้ายจะนำมาซึ่งการเจรจาประนีประนอมอย่างเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น
และ
และจัดตั้งรัฐบาลได้ก่อนสิบเดือนอย่างแน่นอน
อ๋อมันจะเป็นเรื่องความมุ่งมั่นและจะไปกดดันอีกฟากหนึ่งและจะนำไปสู่การเจรจาและจะตั้งรัฐบาลได้ก่อนสิบเดือนของแปดพรรค
ค่ะ
อธิบายยังไงต่อ
ทุกวันนี้ที่สวเป็นฝ่ายได้เปรียบก็เพราะพวกเขาคิดว่าพวกเรารอไม่ได้
หมายถึงแปดพรรครอไม่ได้ประชาชนรอไม่ได้
อ่า เวลาที่ผ่านไปพวกเราจะต้องยิ่งร้อนรนแต่ถ้าเปลี่ยนมุมมองกันเสียใหม่ว่าเรารอได้อีกสิบเดือนก็รอได้อยากจะขวางอะไรเอาที่สบายใจเราก็จะพยายามของเราไปเรื่อยๆ
และ
เวลาที่ผ่านไปเท่าไหร่สวมีแต่จะวิ่งเข้าใกล้วันหมดอายุของตัวเองไปเรื่อยๆ
อืม
อำนาจการต่อรองของสวจะลดลงเรื่อยๆ
และถ้าสวเขาไม่เจรจาล่ะ
พอครบสิบเดือนสวก็มือเปล่าไม่ได้อะไรเลย
แล้วยังไง
ของยิ่งใกล้วันหมดอายุเนี่ยมีแต่จะต้องทำโปรโมชั่นลดราคา
อืม
ผมเชื่อว่าด้วยแรงหนุนจากประชาชนที่มีต่อแปดพรรคร่วมและอำนาจการต่อรองของสวที่ลดลงเรื่อยๆจะทำให้การเจรจาเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นวิโรจน์เชื่อว่ายังไง
เชื่อเถอะครับถ้ากล้ากล้าประกาศว่าสิบเดือนก็สิบเดือนรอได้รับรองว่าแค่ไม่กี่เดือนก็จะตั้งรัฐบาลได้ครับ
อ้าวท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง